Deck นะครับนี่นะฮะอาเซอุสครับ เป็นตัวที่ยอด
อ๋อเย่เย่
เอาไงเขาจะแบบไม่ต้องเอาออกมาแกะไปทีละใบทีละใบ
ว่ากองเพราะว่าซองพี่อยู่นี่คนเนาะใช่ปะ
ผมอยากจะรู้ว่าถ้า SR ออกแรกๆนี่กูหมดหวังเลยนะ ออกคล้ายๆก็ได้ไม่ว่า
อืม
แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นเขาบอกว่า SR ออกแรกๆอ่ะข้างล่างจะมี UR อยู่ เฮีย พี่เฟล
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
เลย ไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องรอแล้ว ฟึบ ไป เฮ้ยวันนี้เมียค่ะ
โอ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อยู่นิดนึงอ่ะ
ไปต่อไปต่อ
ต่อนะ
ตั้งแต่น่ารักเลย เฮ้ยไม่ต้องโอ้ยนิ่ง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 หน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อย เดี๋ยวนะ
มา การไปต่อไปส่งต่อไปนี่อันนี้ก็ดีเขาบอกว่าดีเพราะว่าเขาบอกมันมาแทงนิวคือไอ้ข้างหลังของมันบอกว่ามันจะกันโปเกมอนโรงเรียนอ่ะไม่มีตัวอื่นมาตีเพราะว่ามันจะมีพวกตัวที่ท่าน้ำที่มันตีตัวหลังที่อยู่ตัวหน้าของเราอ่ะมันจะตีเจ็บได้ตัวนี้ก็กัน
โอเค
อันนี้ก็โยมาบารุ แยกอะไรอะซูซิโอ
โคจามะ
โคจามะ เฮ้ยวีสตาร์เชมินเยคี ใบนี้มันไม่ค่อยโอเคสำหรับผม
ไม่ค่อยโอเค
ผมไม่ใช้ไง
ไม่ใช่อ่ะเก็บไว้เก็บไว้ก่อน
ไม่อยากได้ใบเนี้ยมันเป็นพื้นที่การตีนะ
เนี่ย
แปลว่าเหลือวีสตาร์ใบเดียวโอ้ยวีสตาร์ใบของอาซิอุสนะ ของอาซิอุสนะ ของอาซิอุสนะอะไร
โนฮานามะ
ฮามานะ
ยาจิรอน โคโนโคโค
โอ้โห
ฮิโกชารุ
ไม่มีไป
ไดโนส
ไดโนส
โอเคไปต่อ
เฮ้ยจิตใจของน้องก้าวไม่เหลือต่อไปแล้วขอโทษนะครับขาตั้งกล้องมันไม่ค่อยดีอีกนิดนะ
โอ้ย
โอ้ยยังไม่รอดแล้ววันนี้
อันนี้คือสูงกว่า
ระดับ UR ครับแต่ว่าใบที่แพงที่สุดเป็นลิซาดอนลิซาดอน
โอเค
HR
โอเคมาไปหาต่อกัน
ไม่น่าไม่
เบสตัน
เบสตัน
โอเคได้กันนะบูเบอร์ ฮายากิมานิมามิ
ฮายาชิกามิ
โกวารุโกวารุนเหรอ
ไม่มีเฮ้ยนี่ใบนี้ใช้ใบนี้ใช้
ไม่บอลเหรอ
นี่อะไรโปเกบอกไอไฮเปอร์บอล
ไฮเปอร์บอล
นี่ใบนี้ใช้ครับผมรู้สึกว่าดี
โอเค
ผมจะได้ไม่ไปซื้อ พี่เอามาครับดีผมไปเนี่ย
เอาวาง
เอาครับตอนนี้ใจผมไม่อยู่กับผมไม่อยู่กับอยากได้ใบเนี้ย
โอเคโอเคหาต่อหาต่อหาต่อ อุ้ยได้จากโทรมาแล้ว
โอ้ใจกูโล่งเลยก็ดีครบอ่ะเออแต่อยากได้ไปเดียวเลยแต่ไม่ต้องซื้ออะไรอ่ะ
โอเค อันนี้ก็คือเกือบซื้อบล็อกใหม่เลยเนาะ
พิกซี่ใช่พิกซี่เฮ้ย
ซิโบราซิโบรา
ชิโบรา
จัดจิโนจัดจิโนเอเรบู
ไปดิฟืบนี่งานไม่ได้ประจำใบนี้ใช้
ได้กัน
ใช้ใบนี้ใช้ใช้เยอะด้วยใช้มา4ใบ
โอเคไปต่อ
รู้สึกว่าเป็นการเสียเงินที่ค่อนข้างคุ้มค่าต่อ
ได้ไปลองได้ได้เลยไหม
เดี๋ยวไปโพสในกลุ่มดีกว่า
เก็บไว้ก่อนสิโอ้ย
ดูรถกล้องสั่งแล้ว มาต่อไป
โอเคกิเกีย
น่าเป็นร่างพัฒนาของ
โยมาวารุ
โยมาวารุ
มิโนมุจิ โพไทจิ
เฮ้ยวี
มาเลย
เวียวะ ธาตุน้ำเฮ้ยธาตุน้ำใช้นี่ใบนี้ใช้
เย้
ใบนี้ใช้
โอเค
ดีดีวันนี้ดีนะฮะนี่ฮะ
เก็บไว้ก่อนเลยเก็บไว้ด้านนี้นะครับ
เรโอแรนี่ใบนี้ใช้นะฮะ โอ้ย
ดีนะ
ใบนี้ใบละ100
100
ผมจะไม่ต้องไปซื้อ เล่นเด็กคริสตัลบอกเลยถ้าออกเพราะไอ้นี่มาแล้วไม่เล่นก็ไม่ได้แล้ว นะ เฮ้ย นี่นะครับนี่ คน
ชิโนกัญชา
ใช่เหรอวะ
ใช่กัญชา
ชิโนกัชชากัสซ่ามันกัญชาที่บอกบุญหรือเปล่าเนี่ย
กัญชา เหรออ๋อโคลิน ริโอรุ
ร่างพัฒนาของโปเกมอนที่ใครก็ผมชอบเป็นโกไคโอนะครับ
คาโมนิติคาโมนิติ
คาโมนิกิโอ้ยอ่านที่ถูกไง
ลอง พี่ซีพี่จี้ มาไปต่อไปต่อไปต่อ
อดลุ้นเลยอ่ะใบนี้มาไปแรกอ่ะยูอาร์ไปสองเลยแม่ง ถ้าได้สิวันนี้ผมจะดีใจกว่านี้แต่ว่าใบนี้ก็คุ้ม ความทุกข์ก็ใส่หมดแล้วโอ้ยเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
ยังไม่
ผมไม่เห็นนะเมื่อกี้ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม
เออ
มาบุยเซลนี่เป็นหนึ่งในโปเกมอนเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ผมชอบนะนี่
ไม่เห็นละบูเซล โอเคเข้าไป
ความใส่ใจของเซเลน
โอเค
ซึ่งไม่ใช่ฮะ
บูเชล
บุยเซลนี่ตัวนี้ผมชอบมากในการ์ตูน
บูคุรุบูคุรุโอเคชามาโยโตรุ ไปต่อเลย
โอเคไม่มีอะไรข้าวสองบอสใบนี้ก็ใช้ใบนี้ใช้ใบนี้ใช้แยกไว้
คำสั่งของบอสวันนี้ก็ใช้ได้ โอเคไปต่อ
เพราะว่าผมจะต้องซื้อไปข้าวสองบอสนี่ใบละ80มั้ง
80นะไปได้หมดเรียบร้อย
ใช่ผมศึกษามาอย่างดีครับผมไม่ทำอะไรอย่างบูบาแน่นอนขนาดไม่บูบายังกรี๊ดด้านบ้านขนาดนี้
โอเค
นะครับ
กาเมล ชิชาลิเกอร์นัชชีโอเคนัชชีซีรีส
เฮ้ยข้างดำๆ
ไปเลย
ดูท่าดีก่อน
โอเค
อะไรพันมืด
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลย
โอ้ไม่ดีไปนี้ไม่ดี
โอเค
แต่การดมันสวยนะเห็นตรงตาปะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เข้าตามันเหมื
ดอนคาราชิ
อนคู่โกะไอตอนเปิดโซนอะไอคางามิอะไอเงี้ย
อืม อืม อืม
สีแดงแต่ใบนี้ไม่ได้อยากได้
ไม่ได้ไอ้ไปอยากได้นี่ใช่ไหมกระทอง
ไม่ใบที่อยากได้เป็นพวกอาเซอุสลิซาดอนอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยเพราะว่ามันต้องใส่เด็กไงแต่ไม่ต้องไปซื้อ
อืม อืม อืม
เพราะมันก็ควรน้อยเหมือนกัน
ตอนนี้แหกสุดนะเด็ก
แต่ไม่แพงสุดในการครับ
ตอนนี้แหกสุดในบ้านแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ในบ้านครับ ผมหมวกเนี้ยไฟหม้ออะไรวะ
โอเคหนูไปไหนเมื่อวานอะไรมันวะ
ไอ้เหี้ยเขาชื่อว่ามีปันเลย
ดิชิโอ
ลูกเชียว
โปวารุโปวารุน
ตัวคุณ
ดาเคคิ
ไม่มี
ทันเบอร์
ทันแบ
ทันเบร์ ไม่ได้ว่าไม่เอาอ่าง
จานครับ
เบอร์แล้ว
ไม่เอาเนี้ยไม่เอาขอร้องอย่าออกนะ ไม่อยากได้
โอเคมา
ไม่อยากได้วีเซมินเลยไม่ผมฝันในตัวนี้ทั้งคืนนะ
ไอ้ตัวเนี้ย
ว่ากูไม่อยากได้ไม่อยากได้จะเก็บเอาไปฝันนะเก็บซองเนี่ยมันมาจริงว่ะแต่มันต้องออกอยู่แล้ว
ตัวมันมาใช่ไหม วิชาตานี่คือแทงนะ
วีสตาร์ก็ไปวอร์บาภาพลิซาดอนอะไรเงี้ย
เนนดอยเนนดอย
เนนดอย
เนนดอนเฮกานิ
เฮกานี้
ชิริน บิโอรุ
เป็นโย โยเฮ้ยเนี่ย
อิเลกิบิน
เอกิเบอร์
เบอร์กิบิน
ปิ้นอะไรวะไม่เรามองไกลก็อ่านเงี้ย
เอาเหรอ
โอ้ดูดิการที่ไม่ใช้เต็มเลยว่ะ แต่ดีนะที่ไม่ออกไอ้อันนี้ SR ไอ้ถ้าออกไอ้นี่ SR นะไอ้อะไรวะ นี่กู อันนั้นเป็นอาร์ตระดับสูงนิดนึงเอาไป
อ๋อ เดี๋ยวมา
โอ้อยากได้ไอ้ RCOA อ่ะชอบสวยสวยอะไรสวยอันนี้ร่างพัฒนาครับ
โอเค
เร
เนโร
นโทรา
เฮกานิ
นี่กันนี้
นิวรา
นิวรา
เบกาชิ
ดาเกคินี่เฮ้ยใบนี้ก็ใช้
นิ้วขันเขาแน่
ใบนี้ใช้ฮะใช้ประมาณ3ใบ
โอเค สามใบ
ซึ่งตอนนี้เพิ่งได้มา2เพิ่งได้ใบเดียว
เดียว
การที่ใช้ส่วนใหญ่มาจากการตีบล็อกบล็อกใบนะที่ผมเห็นนะแต่ว่าที่เหลือผมต้องไปตามซื้อ
อืม อืม
ไม่รู้ว่าจะมีใครทำได้เป็นเพื่อนหรือเปล่านะครับ ได้ข่าวอยากได้เด็กน้ำนี่
น้องได้อะไรไป
ไม่ได้ไฟใช่เฮียได้ทางเลย มาครับดูอันนี้ใบนี้อยากได้ดับเบิล
ซันเดย์
พันแบ
บิบ้า
มิป้า
บิบ้าเมเตอร์
เบสเบเตอร์
ฮิเกชารุ
ฮิโกซารุ
ฮิโกซารุ
อันนี้ก็
อะไรกิเบอร์ ไปต่อ
อะไรวะแม่งออกมาช่วงแรกแม่งแผ่วไปว่ะ
ให้เอาเลยวะ
เชี่ย
เฮ้ยความสนุกอยู่ด้านล่าง
อันนี้พี่เก็บไปไหนเนี่ยมาทำอะไรวะ
ที่ไม่เก็บ
เอาดูนี่ดูนี่สายตาผมไม่ดีไปซะ
โอเค
นี่กี่ซองเนี่ย
นี่เลยเดี๋ยวครึ่งกล่องแล้วนะ
เปิดเรื่อยๆครับเปิดเรื่อยๆเปิดเรื่อยๆครับวันนี้
เฮ้ย ยังไม่ถึงครึ่งกล่อง
พี่ฟิวอยู่กับผมได้ยังเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มาครับ เฮ้ย
เอ้ยโอเคมาต่อ
double turbo ใบนี้ใช้อะใบนี้ใช้ double turbo ใบนี้ผมใช้
ไม่ ใช่อะ
ประมาณ4ใบ
โพจามะ
โพจามาเห็นสาวญี่ปุ่นชอบกันเยอะนะ
นิวล่า
นิวรา
เนคาคิเนเกคิ
เนเกคิ
นี่ร่างแรกวะเนี่ย
นี่อะไร double R
น่า
triple R อ๋อเฮ้ยอาเซอุส โอ
โอ้
้
ย
สองครับ
ไปเลย
ใบละไม่กี่บาทนะแต่ว่าผมต้องใช้ผมใช้ถึงสองใบครับ
ชอบ อืม
นี่ แค่ออกไออาร์ซิอุสวีอีกตัวนึงนี่ผมจะรู้สึกว่า success แล้วสำหรับบล็อกนี้
อืม
มาฮะสองต่อไป
อันนี้คือออกจากกล่องบอกได้เลย
มันบางบล็อกผมเห็นบางบล็อกบางคนก็ไม่ได้นะ มาครับมาครับ
ไปต่อไปต่อ
มาครับ ปึ๊บมาครับไปต่อครับอะไรมุคูเบิร์ดมุคฮอกมุคฮอก
ดูนะ คูมาชุน
คูมาชุน
บูมแบ
บูมเบิร์น บูมเบิร์นไอ้เมื่อกี้อะไรวะ
พาพาจิชิ พาจิริชิซื้อ
พาจิริสึ
ซื้อ
ลูไคโอส่วนใหญ่คนชอบตัวนี้นะมีคนชอบเยอะรวมถึงไอ้พวกไอคิงชอบชอบชอบมากแต่ถามว่าผมชอบไหมก็
อืม ชอบเยอะ อืม โอเค
โอเคเล่นเกมไอ้โปเกมอนอยู่ไหนก็เก่งดีนะแต่ตัวที่ผมชอบเล่นจะเป็นคูป้ากับมิซาดอนเล่นบ่อยเพราะว่าผมมีไง
อืม อืม
ผมไม่สายอยู่ว่าเราชอบตัวไหนเล่นตัวนั้นแค่นั้นเอง
เป็นอย่างนั้น
ถึงคนบอกตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ดีผมก็คอยไปซื้อตัวนี้อยู่ดีมาครับตัวแรก
มิโมนาดำ คาโมเกจิ
คาโมเนกิ
เป็นบอเตอร์
เป็นเวเตอร์ควิน
โคลิง
หมดเลยมิวมิวเออใช่แม่นึกว่ามิวมิวทูอะไรเงี้ย
มาดูดา กรีดเลยนะ
เหลือกี่ซองเนี่ย
เฮ้ย
เหลืออีก6 7เหลือ7ซองนะ
สิบสองเฮ้ยอันนี้เกิดอะไรกันวะเร็วนะ
เร็วอยู่ดิเราไปกี้ทั่วมากเวลาหายหมด
เด็กตั้งแต่ไปเปิดกล่องก็ได้ไม่เกิน20 นาที
เฮ้ยแต่ว่า เหลือวีตัวเดียวมาเออ
เหรอ ถ้าไม่ได้รอรายการเอง
เฮ้ยไม่ใช่เหลือวีสองตัวใช่ใช่มีวีสตาร์ตัวนึง
อืม
โอเคโอเคแต่ถ้าได้เกินมาก็โอเคนะ
ลาพาน
ราพาส
คุมาชุน
คูมาชุน
โมมิโนมุจิ
นม
ยากิรอน
ไปดิโอเค
โอเค
อะไรโยนัว
โยนวนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใจนะ
ผมไม่เป็นเด็กกันแต่เห็นว่ามิวมิวก็เก่งนะ
อืม
มันมีบล็อกของมิวด้วยแต่ผมไม่เปิดเพราะว่า
อืมไม่เปิด
ตอนนั้นยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่มาอินเด็กกล่องเนี้ย
อืม โอเค
แต่ได้สิบวีครับได้ถ้าได้บอกตกมากๆมาผมก็โอเคแล้วนี่คืออะไรอะชุดน้ำดื่มสะอาดไม่ได้ใช้อะ
อืม โมคาชารุ
โมคาซารุ
ปิปี้ โกบิส
เฮ้ยหอมดำๆไม่ใช่คิดเอง
เทนเนอร์
อะไร
เทนเนอร์ทอเนรอน
ทอนิรอส
เนรอน
ก็ที่ออกของพี่ไปในนั้นอะทีเอ็กอะตอนนั้นนั่นแหละใช่ใช่เพื่อนมันเป็นโปเกมอนมายาเหมือนกันเหลือกี่ซองครับเนี่ยเหลืออีก6ซองสิไม่รู้ว่าดูไม่ออกต้อง
เอาไอ้ตัวอย่างนะ เออน้องเพิ่งออกไป
นี่พ่อขาแม่ขาอยากได้ขาตอนนี้ผมก็เปิดช่องคลิปจากช่องโอเวอร์ดูด้วยช่องนี้ไปตามได้เขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่ชอบดู
อ๋อเนี่ยเหรอ เนอร์ ชอบอยู่
นี่อะไรอะ โฟเซฟอะไร
จิซาริเกอร์
เป็นหน้าพัฒนาโอเค
เอเลบู กิเกีย
ไปดิอะไรอะ MPS ตอนนี้พัฒนาอันนี้ร่างสามนะที่ออกมาก่อนหน้านี้น่าเป็นร่างหนึ่งร่างสองอะไรเงี้ย
เอ็มพีเอส อืม
หายใจไม่ทั่วท้องเลย
ใกล้หมดแล้ว
แต่ว่าได้ของดีแล้วเนี่ย
แต่ว่าน้องได้เปิดอันนี้ได้มาเลยอะ
มาครับต่อเฮ้ยมาพี่เนี่ยใช้ถ้าเป็นเด็กนามันใช้เก็บไว้ก่อน
มาฟี
กล้องมันจะสั่นนิดนึงนะเพราะว่า
เอเลบู
กล้องมันไม่ดีแล้วต้องไปเปลี่ยนแล้ว
เอเลบู
เอบู
นาเอเตียน
ไนเทิล
ฟุคามารุ
นี่ตรงนี้นี่ตอนเล่นโปเกมอนนะนี่สนุกชอบไหมที่มันเรื่อง
กิเกีย
ที่เราพัฒนาเป็นการเบียร์อะ
อืม
ได้การเยอะเหมือนกันเนี่ยถ้าเปิดเล่นก็สนุกดีนะ
ใช่ อืม
ถ้าคนมันก็แพงนะ1,500แต่ว่าก็โอเคอะ
อันนี้แต่ส่วนใหญ่คนมาเปิดบล็อกนี้เขาคงไม่เล่นสนุกสนานกันหรอกมั้ง
ไม่เขาแบบเปิดเล่นเปิดแบบเล่นเก็บการ์ดแบบตั้งแต่เบอร์1จนเบอร์200อย่างเงี้ยนี่อะไรอะ
สเตเดียมที่มันทลาย
สเตเดียม อันนี้นี่เขาบอกว่าบางเด็กใช้นะ
มุ
มุกุรุ
คิโนโคโค ฟุคามารุ
ไฟเยอะโอ้ยวันนี้ใช้โอ้โหขอบคุณที่ออกขอบคุณเลย
ไฟเยอะ อันนี้ใจ ขอบคุณเลยนะฮะ
เพราะว่ามันประมาณ80 บาท ที่เห็นพูดหน้าครั้งนี้ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น
ไม่เลย
แต่ผมก็หวังว่าจะออกไอ้ลิซาดอน HR กับเขานะลิซาดอนลงนะเพราะว่ามันมีราคาค่อนข้างสูง
แต่ผมไม่ออกง่ายๆเลยนะฮะ
ใช่ไม่งั้นจะแพงแน่เนาะ
นั่นแหละถ้าสนุกเราจะ
เรื่องของฮามานะก็ไม่ได้ใช้
ทามะ
เป็นไข่นะฮะเกียร์
เกียร์
ฟึบเฮ้ยข้างหลัง
มุกเบิร์น
มุโคเบิร์ด
มุกเบิร์น
ไออาร์ไอออกอะไรอะก็
โกคาซารุ
ไม่ใช้
ไม่ใช่
เฮ้ยที่ซองเนี่ยอีก3 4เลย6ซองมั้ง
โอเคจัดมา
ไม่ผิดเลย6ซองโอ้เหลือเยอะได้อยู่ได้ก็ไม่เยอะขนาดนั้นแต่ก็
โอเค
ต้องไปตังค์ที่จ่ายไปเนาะ อ้าวต่อไปเราน่าจะเปิดไอ้บล็อก25 ปีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ของใครของใคร
ลองผมเองฮะ
เออ
ของน้องชายกำลังเปิดอยู่นะบูเบิร์นคิโนโคโค่
นี่โคโค่กาไบร่างพัฒนาของไอ้นั่น
กาไบ จิรามี
ไปดิโอเคมาดูดิ
ไดโนโท
ไดโนโทสโทส
โทษ
ไม่ได้ใช้ฮะ
ไม่ใช้โอ้ที่สอง
ที่สองถ้าใครเห็นมันกระตุกกระตุกไปว่า
คิดตัด
ที่มันตัดเอาโทรศัพท์ถ่ายอะ เอาไป
ครับผมจัดไปครับผมจัดไป
หวังยังหวังอยู่นะ
ยังหวังยังหวังด้วยนะบูเบิร์น
บูเบิร์นแค่นี้ก็ขอบคุณแล้วเจอมี
โนทัส
โน
บูเชล
บูเชล
น้ำตกเก่งตกมาก
แองตกมากนี่มันดูเห็นมันดูความต่างอันนี้คือแบบยูแบบเห็นไหมมันคือระดับ UR นี่อันนี้คือระดับปกติระดับ R เห็นไหมเขาดูความแตกต่างความสวยไม่แปลกมันแพงนะครับ
ขอเราส่วนใหญ่ว่าคงไม่มีคนไปเล่นหรอกนะ
เฮ้ยมีนะ
มีใช่ไหม
มีบางคนที่แบบมันซื้ออย่างเงี้ยมันสองใบอะคือแบบซื้อทองอะไรอย่างเงี้ยผมเคยเห็นไกลหงิดเขาซื้อแบบว่าระดับสูงๆนะมาใส่ deck อะใช่แต่ว่าคนมันไม่ได้มีตังค์ในระดับนึงนะครับเพราะว่า
แต่เราก็นานๆทีซื้อนะฮะ
ใช่ครับเปิดเป็นงานดีไม่ได้เปิดเขาตายฮะแต่อยากเปิดนั้นเหมือนกันนะอีบุยแต่ว่า
อันนี้ก็ขอไปนะแต่ว่า
เออไม่คู่ซีวีเฮ้ยเหมือนเป็นอาซิหรือเปล่า
มิโนมาดามนะฮะ
นี่โนมาดาม
ปิ๊ปี้
ปี้มาบ่อยมาก
กาไบ
กาไบฮะ
เกียร์ อาว่ะ คือ
เฮ้ยพืชไอ้สัส
ได้
เนี่ยอันนี้คือ
ร้อนมากเลย
นี่คือวีอันนี้คือมันคือร่างพัฒนาครับตอนเล่น
โอเค
แต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะก็
ไปขาย
ขายได้แต่ว่ามันถูกไงขายก็คงไม่คุ้มเก็บสะสมไหมเนี่ย
ไม่นะก็ได้
เก็บตังค์ไปเลย ก็ผมเห็นเขาเปิดกี่
เป้าหมายของเราตอนนี้ก็คือแบบ270ใบนะ
ตอนนี้ไม่ใช่ของพี่ครับไม่ใช่ผม
อ๋อเหรอยูราน ทามะกามะ
ธรรมะธรรมะ
อิโกซารุ
โก
โทบิส
โทบิส ไม่มี
มิโนมาดาม
เหลือวีใบเดียวเนี่ย
มารอลุ้นใช่ไหม
ขอให้วีใบนั้นเป็นอาร์เซอสเถอะผมจะได้ไม่ต้อง
ไปก็ได้
มันไม่มีวีสตาร์ผมจะได้เออมันก็ต้องใช้อะเพราะผมจะเล่นเด็กไฟไง นี่ฮะหนึ่งกับไปสุดมาก่อนไดโนส
เฮกานิ
เหตุการณ์นี้
ฮาจิริสึ
อาจิมิซึ
โอเคซิโบรา
ปึ๊บ
โพซิอุส ไปต่อนะไปต่อ
เหลือกี่ซองเนี่ย นี่สองซองสุดท้ายนะครับดูว่ามันอยู่ซองไหน วีใบสุดท้ายแต่ผมอยากให้มัน BSR อีกใบหนึ่งอะเห็นบางคนเขาออกสองใบอะ
ชิปเป่งแล้ว
ทำไมผมต้องเหนือผมเสียตังค์ไปไง เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
ความเธอได้ยัน
ของ
ซิโดโนชิโด
ชิโรนะ นี่เขาเป็นแชมป์นะ
เนี่ยนะ
ตัวหลักของเขาที่ผมเห็นในการ์ตูนก็คือไอ้กาเบียส
โอเค
ใช่
โลคิลิโครุ
ริโคริโอรุ
ริโอรุ
ใบนี้ใช้นะครับ
ซิลีน
ซิวิน
มุ
มุ
คุรุ เฮ้ย
โอ้ไคชู
ไรชู
เออ
น้องชอบใช่ไหม
ชอบชอบชอบแต่ว่า
มันไม่ได้เล่น
ผมไม่ได้เล่น deck ไฟฟ้า
โอเคแล้วอีกใบนึงครับใบนึง
ซองนึงผมขอให้เป็น SR ใบสุดท้าย ซึ่งความจริงก็ถ้าคนดวงธรรมดาก็จะไม่ออกนะแต่ว่าคนดวงดีหน่อยมันจะออกสักใบ SR นะ ผมเห็นเขาเปิดได้ UR เขาได้ SR แยกกันตลอดเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าของผมจะได้หรือเปล่า
โอเค
ไม่รู้ผมมั่วหรือเปล่าผมจำอะไรไม่ได้ซองจำไม่ค่อยดี
โอเค โอปิอุสบิบา
วิปป้า
โมคาซารุ
โมคาซารุ
นาเอเตน
มาอีกเต้นหน้าไม่ได้วะ
โกรุ
โกรุเออ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
สำหรับกล่องนี้เราก็สามารถพับเก็บมันได้เลยนะฮะ
ดูของที่ได้นะฮะ ใบที่ได้ใบแรกก็น่าจะเป็นใบนี้หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่
ใบแรกคือใบ
ใบแรกนี่คือใบนี้นะฮะ นี่แอ่งน้ำตกไว้มากระดับ UR ครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะมีราคานะ WR เนี่ย
อืม
แล้วก็
ใบต่อมา
ไปต่อมาเป็น Arceus V Star
เพราะใครๆหลายคนก็น่าจะตามหากันอยู่นะฮะ
ใช่เพราะว่ามันอยู่ในมันต้องเอาไปจัด deck นะ มันอยู่ใน deck พื้นฐานในหลาย deck เลยอะเพราะว่า
บางคนก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าเราได้มาใบหนึ่งก็
โอเคนะฮะ
อยากได้ V สัก V สักตัวอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นพวก V พวกนี้นะ ซึ่งตัวที่ผมอยากได้มีแค่ตัวเดียว คือตัวนี้
ตัวนี้
ที่ผมใช้นะผมใช้ก็จะมีพวกนี้นี่
โอเค อืม
ส่วนไว้พวกนี้ก็คงจะต้องสะสมนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเก่งนะ
อืม ตอนนี้มันเก่ง
เพราะว่าไอ้นั่น เพราะว่ามันอยู่ใน deck ไฟฟ้าที่ค่อนข้างดีอะผมเห็นพี่โอเวอร์บูทเขาเล่นอยู่
โอเค
โอเคครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
อืม